แกนี่ชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเดิมๆแบบนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะบี ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย ใช้ของปลอมผิดกฎหมายนะบี ฮะ เหลือเงิน200ให้สั่งอะไรกินได้เนี่ย ถ่ายรูปดีกว่า
ไกด์ไกด์
สวัสดี
เป็นไงแกรอนานไหม
ก็นิดนึงอะแก
รถติดมาก
นั่นดิ สั่งอะไรยัง
เพชร แกนี่ชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเดิมๆแบบนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ไอเสื้อตัวเนี้ย ฉันเห็นแกใส่ ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งแล้วมั้ง
เฮ้ย ไกด์
ก็จริงอ่ะ แกก็ได้อีกคนบี แต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
ทำไมอ่ะก็ฉันชอบใส่เดรสนี่
มันก็สวยนะ
อืม
แก ชุดเนี่ย ซื้อมาจากตลาดนัดเหรอถามจริง โอ้ แล้วกระเป๋านี่อีก โอ้ยอะไรอ่ะบี ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย ใช้ของปลอมผิดกฎหมายนะบี
นี่ไกด์ แทนที่แกจะเจอพวกฉันสองคนทั้งทีอ่ะ น่าจะถามสารทุกข์สุขดิบมากกว่านะว่าสบายดีไหม นี่ แกกลับมาโฟกัสเสื้อผ้ากระเป๋าของพวกฉันเนี่ยนะ
นั่นน่ะดิ
ก็มันจริงอ่ะก็ดูแบบ แก คนเราอ่ะมีเงิน ก็ต้องแต่งตัวให้ดูสวยดูรวยดูแพง ดูกระเป๋าฉันนี่สิ แล้วแกอ่ะบี ไหนว่ารวยนักรวยหนามใช่เหรอ ดูจากสภาพ ฉันว่า ไม่น่าจะรวยจริงหรอกมั้ง
นี่แก แกอยากให้พวกฉันดูรวยเหมือนแกมากใช่ปะ
กระเป๋าใหม่สวยจังเลย หนังก็หอม ให้คุ้มค่ากับเงินหน่อยสิ ถ่ายรูปอวดเพื่อนดีกว่า เปิดก็ โอ๊ย หิวข้าวอ่ะ สั่งอะไรมากินดีกว่า สั่งอะไรดีนะ ฮะ เหลือเงิน200ให้สั่งอะไรกินได้เนี่ย โอ้ มีอะไรกินบ้างเนี่ย มาม่า กินมาม่าดีกว่า กินมาม่าก็ได้วะ ต้มมาม่าดีกว่า มาม่าเหลือซองเดียว ทำไงดีเนี่ย ตังก็ไม่มี กินครึ่งซองแล้วกัน อีกครึ่งนึงกินตอนเย็น นี่พวกแกมาทำอะไรกันอ่ะ แก มันไม่ใช่อย่างที่พวกแกคิดนะ ฉันต้มให้นกกินน่ะ เนี่ยต้มเสร็จฉันก็ไปล้างน้ำ แล้วก็ให้นกกิน ฉันทำแบบเนี้ยฉันได้บุญนะ และบุญน่ะก็จะส่งผลให้ฉันรวยขึ้นนะแก เออนี่บีมาดูอะไรตรงนี้เร็ว มาสิบี
เออเออ
แกนี่ฉันซื้อกระเป๋ามาใหม่ สวยไหม
อืม
ไหนแกลองสะพายดูสิ ลองดูลองดู
อืม
สวยเนาะ สวยไหมแก สวยเนาะ
สวยสวย
ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เลย
อืม
หลุยส์วิกตอง
นี่ไกด์เราสองคนอะอยากรวย ไม่อยากแค่ดูรวยเท่านั้นนะ เราไม่สนใจหรอกว่า ใครจะมองว่าเราดูรวยมากแค่ไหนอะ เราสนใจแค่ว่า เราจะทำยังไงให้ชีวิตเรารวยขึ้นดีขึ้นในอนาคต ส่วนสิ่งของพวกเนี้ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาอวดเพื่อให้คนอื่นดูว่าเรารวยเลยนะไกด์ เพราะแค่คำชื่นชมอะ มันไม่ทำให้เรารวยขึ้นหรอกนะไกด์นะ
นี่แกดูอย่างเพชรสิ เอาเงินไปซื้อกองทุนตั้งแต่ปี63อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะ2 ปีแล้วนะ กองทุนของเพชรอ่ะบวกขึ้นมาตั้ง80%อืม แล้วเพชรอ่ะมันยังสอนให้ฉันอ่ะซื้อบ้านไว้ปล่อยเช่า อืม ถ้าจะเลือกคนเช่าอ่ะก็ต้องเลือกให้มันดีๆบ้านเราจะได้ไม่โทรม เดือนหนึ่งฉันปล่อยเช่าเดือนละ20,000สองหลัง ก็40,000เลยนะไกด์
ฮะ40,000
อืม
โห เยอะกว่าเงินเดือนฉันอีกอะแก
ไกด์ ฉันว่านะแทนที่แกจะเอาเงินไปซื้อไอ้ของไร้สาระพวกเนี้ย เอาเงินมาลงทุนไว้ในอนาคตดีกว่าไหมดีกว่าแกทำตัวรวย แต่ว่า แกไม่มีเงินเลยอ่ะ
อืม
รวยจนอะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะไกด์
พวกแก ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่ มองเหยียดพวกแกแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็เพื่อนกัน
อืม
แกสอนฉันลงทุนหน่อยสิ
ได้
ได้
เดี๋ยวให้เพชรมันสอน เพชรมันเก่งมาก
เอาเร็วเลยแก
เนี่ยเดี๋ยวตอนแรกเราต้องเปิดพอร์ตก่อนนะเราไปเลือกหุ้นนี้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเก่งจริงๆนะแก